ข้าคือหนูน้อยหมวกแดง ข้ามาตามหาเจ้าชาย ที่พลัดหลงกับข้าในงานวันไหล เจ้าชายหลงไปที่ไหนไม่รู้ ข้าจะต้องออกไปตามหาท่านชายให้ได้ ว่าท่านชายหายไปจากงานไหลได้อย่างไร ท่านชาย ท่านชาย ท่านไปอยู่ที่ใด บอกข้ามา